สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูจะพาทุกคนไปดูถนนประเทศไทยอีกแล้วทุกคนค่ะ เห็นแล้วหยุดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ ทำไมประเทศไทยเขามีแนวทางการพัฒนาอยู่ตลอดเรื่อยๆนะคะ เขาเอางบประมาณมาจากไหนในการสร้างทุกคนค่ะ ในการสร้างถนนของเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นถนนที่บนพื้นดินไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสร้างถนนต่างระดับอะไรต่างๆนานา คือสร้างแบบสะพานที่แบบสูงเหยียดแบบ จนอูดูแล้วแบบหยุดคิดไม่ได้ว่า เฮ้ย เขาเอางบประมาณหรือเงินมาจากไหนในการสร้างนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็ต้องขออนุญาตช่องของบาโบนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบาโบนี่ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อหาอูโดยส่วนตัวก็สามารถติดต่อหาอูได้นะคะ โดยทาง Facebook LINE แล้วก็ IG ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ใจดีนะคะ อยากจะสนับสนุนอูนะคะ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ก็สามารถกดได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่สะดวกในการกดปุ่ม Super Thanks ก็สามารถเป็นกำลังใจให้อูได้นะคะ โดยการดูคลิปโดยการไม่เลื่อนข้ามโฆษณาด้วยนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะทุกคน งั้นเราไปดูกันนะคะว่าถนนเมืองไทยจะอลังการขนาดไหน จนทำให้สาวลาวนะคะ หรือบ่าวลาว หรือคนลาวทุกคนนั่นแหละคิดว่า เฮ้ย ประเทศไทยเขาเอาเงินมาจากไหน เอางบประมาณมาจากไหนในการสร้างนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ให้ท่านผู้ชมเห็นจนเพียงพอใจนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มักคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจโดยการบ่กดข้ามโฆษณา
ดูดิทุกคน แต่ละเสา
มักคือเก่าพี่น้องเอ้ยนะ เพราะว่าบ่าวโบ้
คือจากอูสังเกตดูนะคะ ที่บ่าวโบ้นะคะ แบบขับรถเลาะเที่ยวถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ขับรถถ่ายคลิปตามถนนนะคะทุกคน ก็คือมีการเห็นการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ
เบิ่งยามใดกะบ่เบื่อ เบิ่งยามใดกะบ่หน่าย เอ้า บ่เชื่อก็ลองเบิ่งนำบ่าวโบ้เด้นะ คลิปวิดีโอนี้ฝากต้อนไปนะ สำหรับท่านใดที่อยู่ทางต่างจังหวัดของประเทศไทยนะฮะ สำหรับท่านใดที่อยู่ตามไฮ่ตามนา บ่มีโอกาสได้มาเบิ่งได้มาเห็นได้มาชม นี่คือโครงการทางด่วนลอยฟ้า อยู่ต่างจังหวัดก็มีทางด่วนลอยฟ้าเด้ อยู่บนภูเขาป่าไม้เด้พี่น้องเอ้ยนะ เห็นเมฆเห็นก้อนฟ้า แต่อยู่กรุงเทพเมืองไทยเมืองใหญ่ก็มีทางลอยฟ้า
เห็นแบบการก่อสร้างอยู่ตลอดอะทุกคน
ทางลอยฟ้าเด้เนี่ย บ่แม่นสนามฟุตบอลเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ บ่แม่นตึกเด้ นี่คือทางลอยฟ้า ท่านผู้ชมคิดคือจั่งบ่าวโบ้บ่ว่าประเทศไทยนะ วิศวกรคนไทยเพิ่นเก่งขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะ เก่งขนาดไหน คิดว่าเพิ่นมีการคำนวณ มีการออกแบบเนี่ยนะ สร้างตอม่อเสาขึ้นมา แล้วก็ยกชิ้นส่วนของจุดเชื่อมต่อที่ให้รถแล่นรถวิ่ง จักมันเฮ็ดอีหยังเนาะ อย่างเป๊ะๆ น็อตก็เป็นน็อตเด้ ตอก็เป็นตอเด้ บ่มีผิด บ่มีใส่บ่ถูกต้อง มีอ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนเสาพี่น้องเอ้ยนะ เอ๊ะ อยากเบิ่งแบบบ่ ไปเฮ็ดไว้อยู่ทุ่งนาอ้ายทองเอ้ย
ใช่ เก่งมากอะทุกคน
บ้านเจ้าอ้ายทอง เฮ็ดไว้เบิ่งเด้เนาะ เบิ่งเป็นแนวทางว่าออนซอนนะ เอาเสานี่ไปเทนะ ขายไฮ่ขายนาแล้วเอาเสาไปเทอยู่ทุ่งนาไว้เบิ่งเจ้าของนี่แหละ มันออนซอนหลาย ออนซอนถนนเมืองไทย
ข้อยบอกเลยว่า
ฮะ
มีดินมีดอนเป็นเท่าใดไฮ่ขาย มาซื้อเสาต้นเดียวยังบ่ได้นะ
โอ้ย ก็สิแม่นความจะว่านี่ ไอ้เสาต้นหนึ่งราคาหลายสิบล้านนี่เพิ่นว่า
โอ้ย ก็อีหลีตั๊ว
โอ้ ซ่างมันสิออกแบบ ซ่างมันสิสร้างเนี่ย มีตอม่อ มีฟุตติ้งตอม่อ แล้วก็เฮ็ดเป็นเสาขึ้นมา อันนี้เป็นเสาเนี่ย
ดูดิ โอ้โห
ตอม่ออยู่ทางลุ่มอยู่เนี่ยอ้าย เพิ่นก่อสร้างนี่บ่แม่นว่าสิแบบรวมกันเบิดเด้ พู้น จะเบิ่งเอาที่นั่นนี่พู้น เหล็กอย่างแข็งแรงรอง
เพราะว่าขนาดข้อยเห็นทุกมื้อทุกวันนะ มาฮอดจุดนี้ยังตาสว่าง เพราะว่า โอ้ ก็ย้อนคนที่อยู่ในมืดๆ หั้นนะ
โอ้
อยากให้ออกมาให้เบิ่งให้ตามันสว่างจัก
โอ้ ตาบอดติอ้าย เพิ่นอยู่ในถ้ำ
ในถ้ำหั้นแหละ มืดๆ
เพิ่นอยู่ในหลืบ
มีแต่เว้า โอ้โห เว้าแล้วบ่เปิดหูเปิดตาเบิ่งว่ามันข้างนอกมันมีแสงหรือว่ามันสว่างส่ำใด
เอ้ย นี่จะเบิ่งที่ละประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เสานี่จักเท่าไหร่ร้อยต้นเนี่ย
โอ้ ข้อยว่ากว่าเด้
กว่าแม่นบ่
บ่จัก
เอ้า เป็นพัน อีพ่ออีแม่ ราคาเสานี่แพงเลยเพิ่นว่า เป็นสิบๆ ล้านอยู่แล้วต่อเสาเนี่ย การก่อสร้างเนี่ย จุดด้านนี้เป็นจุดที่อยู่ทางฝั่งโรบินสันเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ โรบินสันสมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะ โธ่ โธ่ ในการก่อสร้างอยู่บนท้องถนนนะ ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดได้จังได๋ท้อง สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนนะฮะ งึดบ่ งึดบ่พี่น้องเอ้ยนะ งึดนำอ้ายโบบ่นะฮะ บ่าวโบเองเห็นแล้วก็งึดหลาย งึดหลายนะฮะ อยากจะเก็บภาพความทรงจำนี้ไว้ เตือนใจตัวเองนะฮะว่า เฮ้ย อย่างน้อยๆ ครั้งหนึ่งเฮาได้มาเห็นเด้ ประเทศไทยเพิ่นก่อสร้างนะฮะ อีกหลายสิบปีไปเพิ่นอาจจะก่อสร้างแล้วเสร็จแล้ว เฮามาจุดนั้นก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มื้อนี้เฮาอาจจะได้เห็นการก่อสร้างเด้ เห็นการวางเสา เห็นการวางแบรีเออร์กั้นไว้นะ เห็นการเทเสาด้านบนนะ มื้อหน้านะฮะ เฮาอาจจะได้มาใช้ถนนเส้นนี้ก็ว่าได้ ด้านบนของเฮานะ อีพ่ออีแม่เนี่ย เอ้ยเนี่ย จุดนี้คือเอกชัยบางบอนเนี่ย มุ่งหน้าไปทางกรุงเทพฯ บนถนนหมายเลข 35 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ออนซอนหลาย ออนซอนเมืองไทย อ้ายทองเห็นบ่ อ้ายทองเห็นบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เอ้ย
สุดยอด ประเทศไทย
ระวังเลยนะ สุดยอดหลาย หล่นลงมาใส่หัวนี่เฮ็ดจังไดเนี่ย
ว้าย มันก็แปะแอบแซบโลดแล้ว
มาโธ่
ความมันหนัก เบิ่งติ มีแต่เหล็ก มีแต่ปูน
อ้ายทองอย่าฟ้าวเว้า อ้ายทอง ข้อยขับรถมานี่ ข้อยยังคิดหวาดเสียวอยู่ ขับไปลุ้นไปว่าสิมีหยังหล่นลงมาใส่หัวอยู่บ่
โอ้ย เขาว่า ไอ้ฝีมือของคนไทย เขา
ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีเขาจะสร้างเสร็จนะคะ
เป็นที่ยอมรับแน่นอน ประเทศไทยเฮ็ดอิหยังก็ต้องดีเด้อ้าย
เบิ่งขนาดรถนะ มันแล่น ทั้งขวาทั้งซ้ายเนี่ยมันแล่น รถความมันหลาย เบิ่งนี่
โอ้โห
อยู่ข้างบนเขายังเฮ็ดงานอยู่เด้นี่
ก็ยังว่า ก็ยังว่าเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย
ความเก่งของเขาเบิ่งขนาดนั้น
ก่อสร้างที่เฮาเคยเห็นนี่ จะบ่ให้สิ่งกีดขวางเข้ามาใกล้เนี่ย แต่ประเทศไทยมันสร้างอยู่บนกลางถนนเลยเนี่ย
รถนี่แล่นตลอด แล่นเป็นสายนี่ เขายังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ข้างบนนี่นะ
ว้าโธ่ งึดบ่พี่น้อง งึดบ่ประเทศไทยเนี่ย
งึดหลาย
สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนเด้
ถือว่าวิศวะเพิ่นนี่เก่ง
ยอมรับ ยอมรับ สุดยอดประเทศไทย
คุมคนงานแบบว่าบ่ให้สิ่งของตกหล่นลงมาใส่
รถที่สัญจรบนท้องถนน เนาะ นี่อ้าย เบิ่งนี่อ้าย จุดนี้อ้าย
โอ้โธ่
โอ้
ฝั่งนั้นก็มี ฝั่งนั้นก็มี
เอ้า เบิ่งใกล้ๆ นี่อ้าย พุ่นนะ บ่เชื่อข่อยนะ
โอน
เออ โธ่
โอ้โธ่
มันสร้างได้ไหนเนาะ
ฝั่งนี้มันคือมีสองโตว่ะ สองอัน
เอ้า อาจจะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านก็ได้ ไอ้ตัวนี้แยกนี้ แยกเอกชัยได้
บ่
เอกชัยบางบอน
โอ้ นี่ไง มันมี โอ้ย สองชั้นพุ้นเด้นี่
สองชั้นเนาะ
สองชั้น
สามชั้น ถึงเฮาแล่นอยู่นี่เด้
เออ
ปะ ขนาดต่างจังหวัดยังมีสามชั้น หาคิดเบิ่ง สมุทรสาครเด้นี่
เบิ่งเอา พี่น้องเบิ่งเอานี่ อยู่บนดินหั่นนะ ถนนก็ใหญ่ก็
โอ้โห
ว้าย
โอ้ย ความมันหลาย รถจนบ่พอแล่น เอ้ย จนบ่มีถนนสิแล่น
จนเป็นทั้งฟ้า
เออ จนเฮ็ดอยู่พู้น ถนนลอยฟ้า
ขนาดถนนแบบกว้างมากๆ แล้วก็มีหลายเลน มีหลายช่องมากๆ นะคะทุกคน
ฮะ
ถนนยังไม่พอใช้อ่ะ
เว้าผิดเว้า
โอ้โห
พู้นแหละ ถนน พู้นแหละ อยู่ทางเทิงนั่นแหล้ว
โอ้ เพิ่นว่าพอเฮ็ดถนนบ่พอแล่น เพิ่นเลยเฮ็ดอยู่เทิงฟ้า
แม่น
ให้มันพอกัน
ปานนั้นยังบ่พอ
โอ้ ยังสิมีใต้ดินอีกเด้อ้าย
ยังมีใต้ดิน ยังมีสร้างใต้ดินอีก
ปะโถ โอ้โห พุ่นน่ะ
ประเทศไทย
เพิ่นขายรถมานี่ เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มให้ประชาชน อันนี้เด้ เพิ่นยังสร้างเพื่ออีกเด้ เบิ่งนี่เนี่ย
แม่น เบิ่งความมันใหญ่ ความมันกว้างอะนะ ยังบ่พอแล่น เบิ่ง ก็จนไปยกระดับไปเฮ็ดทางลอยฟ้า
เออ
ปานนั้นก็ยังบ่พออีก ก็ยังเฮ็ดรถใต้ดิน
ใต้ดินอีก
จุดนี้
นี่อ้าย คือยังหลุดออกมาในเมืองเมืองหนึ่งเลยอ้ายเนี่ย
อันนี้นี่
โอ้โห
โธ่
งาม
ทุกคน
ป๊าดโธ่ สองสามเส้น
โอ้โห เบิ่งยังอลังการเด้อ
สุดมาก
โธ่
ประเทศไทยทำถึงมาก เอาจริง
ประเทศไทยมันเฮ็ดดีอลอตอนนี้
ป๊าดพี่น้อง
มันเฮ็ดชาตินี้ตัวมันบ่ได้ไว้เฮ็ดชาติหน้าเด้
โอ้เห็นชาตินี้ได้บ่ต้องท่าให้เห็นชาติหน้าหรอก เห็นเดี๋ยวนี้เลยประเทศไทยจัดเดี๋ยวนี้ได้
เห็นเดี๋ยวนี้เลยบ่ต้องท่า10ปี20ปีนี่เห็นเดี๋ยวนี้เลยเห็นกับตานี่พี่น้อง
จึงว่ามีคนบอกว่าไอ้ท้องมันว่าประเทศไทยนะเพิ่นเน้นเฮ็ดเด้เพิ่นบ่เน้นเว้าเด้
อืม
แม่น
เพิ่นพัฒนาแบบถ่อมตัวแล้วประเทศไทยนะ
เว้าน้อยเฮ็ดหลาย
แม่นเฮ็ดจริงทำจริงเลย นี่แหละคือสิ่งที่บาวโบมักและก็เห็นกับหูกับตาเนาะ ตลอดที่ได้เดินทางไปหลายๆจุดหลายๆเส้นทางมื้อนี้ก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งความอลังการอีกจุดจุดหนึ่งนี่คือว้าวทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 บางขุนเทียนบ้านแพ้วก่อนหน้าที่เคยไปพี่น้องเอ๋ยนะฮะมอเตอร์เวย์ M6 อยู่ที่ บางปะอินไปโคราชนะฮะมื้อนี้มาเห็นอีกฝั่งนี่ไอ้ทอง โอ้โถจะสิว่าจังได
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาพอๆกันเลยพอเบิ่งนะ ใหญ่เท่ากันสูงต่อกัน
โถเฮ้ยตอนนี้มาตรฐานบ่อ้ายว่าต้องสูงเท่ากัน
สูงเท่ากันเด้
หรือว่าเพิ่นเอาตามระดับของการสิ่งที่กีดขวางบ่หรือจังได
แต่ว่า ข้อยว่าเรื่องสูงนี่น่ะสูงเท่ากันแต่ว่ามันต่างเวลาไอ้ต่างที่ว่ามันขึ้นเขาลงเขาแค่นั้นแหละ
อืม
โอ้โห
แต่ตัวนั้นมันสิมีโค้งหลายกว่า
สั่นบ่ สั่นบ่
เออทางไปทางอีหยังวะเขื่อนลำตะคองน่ะ
เขื่อนลำตะคองไปโคราช
โคราชนะ
อ้ายจากจุดนี้เดี๋ยวสิพาอ้ายไปเบิ่งความอลังการอีกจุดหนึ่งจุดเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์หรือว่า กาญจนาหมายเลข9ฝั่งตะเวนตกได้เดี๋ยวจะพาอ้ายไปเบิ่งจุดนั้นอลังการกว่านี้
ว้าว
โอ้โหไอ้ทอง
โอ้โห
อ๋อนี่เนี่ยคือความก่อสร้างพี่น้องไอ้นี่คือการก่อสร้างของประเทศไทยเนี่ย
คือ รถบรรทุกอะไรหนักๆวันนี้ก็คือ เข้าไปสบายเลยอะทุกคน
จุดนี้จะมุ่งหน้าไปขึ้นไปเชื่อมต่อกับ ทางด่วนนะฮะบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะหรือว่าจะไปเชื่อมต่อกับ
โอ้โหดูเสาคือเรียนแบบ
ถนนนะฮะ วงแหวนหมายเลข 9 ฝั่งตะเวนตกนะฮะ
ถ้าจะพูดแบบภาษา นะทุกคนคือเรียนสายลาย
ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็ถือว่าบาวโบเองรีวิวนะฮะจากสมุทรสาครนะครับให้ทำช่องเห็นอีกหนึ่งความอลังการด้านหน้าของบาวโบจะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เรียนซาบลาบเลยอะทุกคน โอ้โห ทุกคนคือไม่ได้สร้างแค่เส้นเดียวอ่ะทุกคนดูดิ
ทางที่เพิ่นเฮ็ดสูงสูงเลยพี่น้องเอ้ยนะเพราะว่าประเทศไทยเพิ่น
สามเส้นดูเสานะจะมี
ออกแบบและสร้าง
ทางขวาทางซ้ายแล้วก็ทางกลางอ่ะทุกคน
จุดมุ่งวนไปเนาะพี่น้องเนาะจะไปเชื่อมต่อกับ
โอ้โห
ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ที่บาวโบเกริ่นไปก่อนหน้านะพี่น้องนะจุดก่อนหน้าที่บาวโบได้ทายนะฮะจุดมุ่งหน้าที่มุ่งหน้าไปทางบ้านแพ้วนะครับมื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปทางโอ้โห นะครับหรือว่าบางขุนเทียนนั่นเองนะฮะแต่ว่าข้ามถนนไปจะไป
สุดยอดมากดูดิโอ้โห เห็นขนาดนี้แล้วจะไม่ให้แบบคิดได้ไงว่าแบบ
จุดเริ่มต้นแต่ว่าบาวโบจะไปบ่ฮอดเด้อนะครับบาวโบจะเฉียวไปทางที่ไปเชื่อมต่อกับด่านเก็บเงินบางขุนเทียน
เอางบประมาณจากที่ไหนมาสร้างจริงๆทุกคน
เพื่อจะมุ่งหน้าขึ้นไปทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ไปยังสมุทรปราการมุ่งหน้าไปทางบางนานั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
เสา หนึ่งก็คือสร้างบ้านเป็นหลังแล้วอะ
อ๋อสวยทองเบิ่งอ้าวไอ้ทอง
สุดยอด
ประเทศไทยอ๋อโธ่
ข้อยเฮ็ดก่อสร้างไอ้ดี
มีอีกจุดหนึ่งอ้ายสิว่าป๊าดนี่แต่จังไดอ้ายเบิ่ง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  จุดนี้เพิ่นจะเฮ็ดทางวนไปทางวนไปเด้ออ้าย
แต่ว่าเสามันหลายๆเนาะ
เอ้าเพิ่นก็เฮ็ดไปเชื่อมต่อกันหมดเด้
พู้น ทางกลางบ่พอทางขอบก็มี
เอ้าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอ้ายเดี๋ยวสิพาอ้ายไปเบิ่งจุดนี้ จุดนี้มุมนี้แล้วที่อยากให้อ้ายทองได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัส อ้ายทองเอ๋ย เจ้าสิได้เห็นเสาสูงๆ ทางโค้งๆ เนี่ย จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอลังการอีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจุดที่เมื่อเฮาแล่นจากทางด่วนมอเตอร์เวย์
ดูดิ
M82
เสานี่คือแบบ
อยากจะไปเชื่อมต่อกับ
เรียงกันไปเลยอะทุกคน
ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ เพื่อจะมุ่งหน้าไปบางนา เพิ่นก็จะมีเสาเนี่ย เสาเป็นทางที่โค้งไป อ๋อ จะเบิ่งนี่
เสาหลายหลาย
จากด้านหน้านี่ถ้าเฮาจะเป็นจุดทางด่วนบางขุนเทียนบ้านแพ้ว แต่ข้ามไปพุ้นจะเป็นพระราม 2 ท่าข้าม ไปดาวคะนอง ไปจุดเริ่มต้นของการก่อสร้าง
โอ้
ถนนเส้นนี้ เอ้ย พุ้นน่ะ เข้าไปบ่ฮอดพุ้นนี่อ้าย เฮาจะขึ้นพุ้น
แม่นหยังตัวนี้ก็คือเฮ็ดยาวแท้
เฮาเชื่อมต่อกันเนี่ย แล้วก็ฉีกเลี้ยวออกไปทางซ้าย เพื่อจะวนๆ ขึ้นไป พุ้น พุ้น พุ้น
มีเสาสามต้น สี่ต้น
อ๋อ อ้ายเบิ่งนั่น
ปาดโธ่ เสาหม่องนี้ มันคือหลายแท้ มันเป็นแยกบ่หม่องนี้
นี่แหละเป็นแยกฉีกออกไปเนี่ยอ้าย
ดูดิ
ไปเชื่อมต่อกับ
คือแบบ
ทางด่วนที่จะไปบางพลีสุขสวัสดิ์ เห็นบ่ เห็นบ่นี่
ตอนมันแล้ว เบิ่งคล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆ กับตัว Y มั้งนี่เนาะ ตัว Y หรือตัว M วะ
โอ้ จักสิว่าแนวใดอ้าย จักสิพรรณนาจังได๋
พุ้นน่ะ
ดูดิ
เบื้องนี้ก็มี
โอ้โห
เอ้า เขาคือเฮ็ดเสาจังซี่
เฮ็ดจังได๋อ้าย
โอ้ ทุกคน
เฮ็ดคานยาวแท้
ว้าว
เฮ็ดให้มันสูง
สูงมาก
คานบักยาวหนึ่ง เสียดายเด้ ตัวมันเหลือ
อีหยังเหลือ
เอาคานมันดี
โอ้โห
ยอดมาก พุ้นน่ะ โอ้โห
ป๊าดโธ่ สูงขนาดหม่องนี้
ป๊าดโธ่
สูงดีเหรอ
โอ้โห รถมาบัง เสียดาย
ดูดิ
ทั้งสูงทั้งโค้ง
ว้าว
ออนซอนมันเนี่ย
ป๊าดโธ่
อึ้งมาก
ออนซอนบ่
ทุกคน โอ้โห
โอ้ ตัวนี้มันโค้งไปทางพุ้น
ว้าว คือยาวมากอะทุกคน ดูดิ
สุขสวัสดิ์เนี่ยอ้าย
โอ้ ไปทางบางพลีสุขสวัสดิ์ ไปทางบางนา
แม่น ถูกต้องแล้ว
เอาแล้วโตที่มันเห็นเสาสีกระเดนไปทางไหน
เอ้า ก็ไปดาวคะนองเด้ ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนที่จะไปพระราม 9 นั่นเด้
โอ้
ทางด่วนพระราม 9 อันนี้ เห็นบ่ความอลังการ เห็นบ่
ป๊าดโธ่ ประเทศไทย
นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้อ้ายทองเห็นเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดมาถึงแล้วจุดที่บ่าวโบ้อยากรีวิวเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มักและชื่นชอบความอลังการก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้
ค่ะทุกคนคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปถนนเมืองไทยนะคะทุกคน คือที่แบบบ่าวโบ้กับบ่าวทองอะทุกคนขับรถมาแบบตามเส้นทางก็คือไม่มีแบบจุดไหนเลยที่จะไม่เห็นการก่อสร้างการพัฒนานะคะทุกคนค่ะ มีการก่อสร้างมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ แล้วไม่ใช่แค่เส้นเดียวนะคะ คือเป็นมีเรียงกันอยู่เลยทุกคน ทางซ้ายทางขวา ทางกลาง คือแบบมีหลายเส้นมากๆ ทุกคน โอ้โห ประเทศไทยทำเอาคนลาวอึ้งกันแบบทั่วประเทศแล้วมั้งเนี่ย คือแบบ สุดยอดมากทุกคน นี่แหละถึงทำให้อูแบบคิดว่า เฮ้ย เขาเอางบประมาณมาจากไหนในการสร้าง เอาจริง ประเทศไทยรวยมากนะ จริงๆ โอ้โห สุดยอดมาก คือถ้าไม่รวยนี่ทำไม่ได้นะ <laughs> เอาจริง ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ นะคะ ที่รับชมคลิปของอูจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ให้อูมาโดยตลอดนะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ขอทุกคนนะคะที่จะกดติดตามอูด้วยนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมมาตอบอูด้วยนะคะว่าเอางบประมาณมาจากไหนในการสร้างนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆ นะคะที่รับชมคลิปของอู สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย